สวัสดีค่ะทุกคนเอ่อวันนี้พวกเราจะมาแสดงเอ่องานวิทยาศาสตร์ให้ทุกท่านได้ดูนะคะ วันนี้เราก็อยู่ในกลุ่ม เอ่อหมีแพนด้าค่ะหนูชื่อโดนัทนะคะ ชื่อไอติม
ขอท่าหมีแพนด้าหน่อยสิ
วันนี้พวกเรานะคะจะมาเอ่อพาทุกท่านมาดูปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่าสนใจนะคะ ก็คือภูเขาไฟค่ะแต่ว่าทุกคนไม่ต้องกลัวไปนะคะเพราะว่าวันนี้เราจะมาเอ่อให้อยู่กับเอ่อภูเขาไฟจำลองค่ะ ในการทดลองนี้นะคะ ก็จะมีสิ่งของง่ายๆที่เจอในตัวค่ะ ก็คือมีน้ำมะนาว มีเบกกิ้งโซดานะคะ แล้วก็สีผสมอาหาร แล้วก็เอ่อ น้ำยาล้างจานค่ะ อันนี้นะคะ เราใส่ตัวเบกกิ้งโซดาไปลงในปล่องภูเขาไฟไปแล้ว แล้วก็ อันนี้ ใส่ไปแล้วค่ะ เราก็จะเติมน้ำมะนาวลงไปค่ะ
ว้าว ว้าวว้าวว้าวเกิดขึ้นได้อย่างไรเนี่ย
สาเหตุที่มีฟองลาวาขึ้นมานะคะ ก็คือในน้ำมะนาวเนี่ยจะมีกรดซิตริกนะคะ ถ้าไปเจอ เบกกิ้งโซดาซึ่งคือสารโซเดียมคาร์บอเนตมาผสมกันก็จะเกิดทำให้เป็นคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ ค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ